วันนี้น้องพูจะมาทำการแสดงอะไรให้กับทุกๆคนชมครับ
เต้นโลกมลพิษครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวให้น้องพูนะคะทำการแสดงเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพูค่ะโอ้โหเต้นมันมากสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่วิกรคุณสวย สวัสดีครับคณะกรรมการทุกท่านและสวัสดีครับทุกๆคนที่มาเชียร์น้องภูครับ น้องภูชื่อเด็กชายนาวิสิตสุนทรวิภาสอายุ6 ขวบครับ
ตอนนี้อยู่โรงเรียนอะไรแล้วครับ
มหาวิทยาลัยนนทบุรีครับ อนุบาล3ครับ
น้องภูเต้นเก่งมากเลยครับน้องภูนี่ไปเรียนเต้นมาหรือเปล่าหรือว่าเต้นเอง
แม่สอนให้ครับ
คุณแม่คะคุณแม่อยู่ไหนเอ่ยคุณแม่สอนให้โอ้โหเมื่อกี้เห็นบอกว่าเต้นเพลงโลกมลพิษใช่ไหมคะก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ของเราเนาะนะคะอ่ะอยากให้น้องภูนะคะบอกนิดนึงเลยกันนะคะว่าถ้าเราอยากจะ ให้แนะนำวิธีการลดโลกร้อนน้องภูจะให้ทำยังไงดี
วิธีลดภาวะโลกร้อนด้วยการปลูกต้นไม้น้องภูว่ามนุษย์ทุก เพราะธรรมชาติ เวลาที่เราได้เห็นสถานที่ที่มีธรรมชาติงดงาม ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ที่เขียวชอุ่ม น้ำใสๆ ชายหาดที่ขาวสะอาด เราจะรู้สึกสบายใจและชอบมัน แต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้ช่วยกันรักษานะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ให้ช่วยกันปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องถามนะมาทั้งเหตุและผลโอ้โห Nong Pooh เรียนเก่งไหมครับ
เก่งครับ
สอบได้ที่เท่าไหร่ครับ
1ครับ
สอบได้ที่1ด้วยโอ้โหนะคิดว่าวันนี้เนี่ยเป็นผู้ชนะของ Papakids Mini Model ปีนี้หรือเปล่า
เป็นผู้ชนะครับ
มั่นใจขนาดนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพูด้วยค่ะเก่งมากๆเดี๋ยวไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ
บอกอะไร
ยังไม่หมดโอเคอ่ะ
ในฐานะที่เราเป็นคนไทย เรามีพ่อหลวงคนเดียวกัน เราต้องรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และที่สำคัญ เราต้องรักและสามัคคีกัน และสำหรับคนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม น้องพูก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องพูด้วยนะคะเก่งมากๆนะคะ เราไม่ต้องถามเลยเขาจัดเต็มมาขนาดนี้นะคะพบกัน